สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนธันวาคม 2565 นะครับเรียกได้ว่าเป็นเดือนสุดท้ายของปีเรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหเหนื่อยเหลือเกินปีนี้บุกตะลุยกันมารอคอยกันมาทำไมยังไม่ดีขึ้นสักทีนะคราวนี้อาจารย์เลยเอาใจสายมูนะครับใครที่อยากจะมูแล้วให้ชีวิตมันปังรุ่งเรืองนะอาจารย์ก็จะแนะนำเลยนะมีการตรวจโฉลกมงคลเรียกว่าเป็นลักษณะดีมงคลสำหรับตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขธนบัตรขวัญถุงเรียกทรัพย์นะทำยังไงให้มันถูกต้องใครที่สนใจเรื่องเลขศาสตร์เนี่ยนะอาจารย์จะมีการตรวจเช็คให้นะครับว่าเราควรมีเลขธนบัตรขวัญถุงยังไงนะครับให้มันเป็นมงคลกับตัวเองนะเลขโทรศัพท์มือถือเลขทะเบียนรถหรือสีของธนาคารที่มันเหมาะสมกับเราอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ก็จะตรวจให้ได้หมดเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบสายมูนะหรือเป็นการแก้โฉลกตัวเองนะการแก้โฉลกตัวเองเนี่ยตรวจเช็ควิเคราะห์ดวงชะตานะชื่อนามสกุลต่างๆลายเซ็นเงินล้านต่างๆตรงนี้ก็จะตรวจเช็คให้สำหรับต้อนรับปีใหม่ 2566 เลยนะครับโดยคลิปปี 2566 เนี่ยก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูด่วนเลยนะครับและในเดือนธันวาคมนี้นะครับจะมีเหตุการณ์สำคัญมากๆดาวมฤตยูเนี่ยจะมีการถอยหลังนะจนย้ายราศีเข้าสู่ราศีเมษในวันที่1ธันวานี่เป็นเหตุการณ์ที่1ดาวมฤตยูเนี่ยไปกุมลัคนาดวงเมืองดวงโลกอีกแล้วนะมันจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นเนี่ยนะอาจารย์ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับสำหรับดาวมฤตยูมากุมดวงเมืองดวงโลกเนี่ยนะใครยังไม่ได้ดูก็รีบย้อนไปดูด่วนเลยเหตุการณ์ที่2เนี่ยนะครับก็จะมีดาวพฤหัสนะประธานสุภเคราะห์จะเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะฉะนั้นใครที่รอคอยใครติดขัดใครอึดอัดนะดาวพฤหัสเดินหน้าเต็มกำลัง ก็จะส่งผลดีๆให้ทุกลัคนาเลยนะครับและอาจารย์ก็ทำคลิปไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะเหตุการณ์ที่3เนี่ยวันที่8ธันวานะ จะมีดาวพระศุกร์เสริฐก็คือเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับเสร็จแล้วกลางเดือนดาวพระอาทิตย์จะมีการย้ายราศีไปเป็นตำแหน่งเทวีโชคนะดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะครับก็เป็นต้นกำเนิดของชีวิตเลยพอได้คุณภาพที่ดีเนี่ยจะมีสิ่งดีๆมากมายส่งท้ายปีนะให้กับทุกลัคนาเลยทีเดียวนะครับและสุดท้ายประมาณวันที่20ธันวาดาวพระพุธนะจะมีการพักองศาคือเดินถอยหลังแต่พักช่วงสั้นๆและจะไปเดินหน้าอีกครั้งวันที่9มกรานะครับดวงแต่ละลัคนาเป็นยังไงนะครับไปรับชมกันเลยครับ
ผ่าดวงแก้เคราะห์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ใครมีชีวิตติดขัดไม่สมปรารถนา รอคอย ผิดหวัง อึดอัด ต้องการความสำเร็จเร่งด่วน ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ Line @OpenDao หรือที่เบอร์ 086-336-6390
ลัคนาพิจิกธันวาคม 2565 นะครับ ชาวลัคนาพิจิกในเดือนนี้จะมีข่าวดีมากๆหลายเรื่องทีเดียวนะครับ เนื่องจากดาวประจำตัวตอนนี้โคจรได้คุณภาพเป็นราชาโชคนะครับ เรียกว่าจะมีข่าวดีมากมาย รวมไปถึงเชื่อว่าชาวลัคนาพิจิกตอนนี้กำลังประสานงานติดต่อมีการสื่อสารเชื่อมโยงกับหุ้นส่วนการค้าธุรกิจต่างๆนะครับ ก็จะได้รับความร่วมมืออย่างดีนะและได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสนะครับที่เป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยจะมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะครับและเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับตั้งแต่วันที่3ธันวาเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเชื่อว่าชาวลัคนาพิจิกเนี่ยจะมีข่าวดีมากมายทั้งการเงินการงานเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการเงินนะครับอย่างที่บอกไปดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินและเป็นประธานสุภเคราะห์ด้วยจะมีการเดินหน้าอย่างเต็มกำลังนะครับตั้งแต่วันที่3ธันวาเป็นต้นไปและเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยมีความหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอยู่ในเรือนปุตตะนะปุตตะก็หมายถึงโปรเจกต์โครงการต่างๆนะครับธุรกิจการค้าที่เราทำนะครับงานจะสร้างเงินเงินจะสร้างงานนะครับบางคนได้หนี้คืนบางคนได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคบางคนได้เก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากสิ่งที่ได้ทำมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะได้เงินต้องสู้ต้องกัดฟันต้องกัดไม่ปล่อยเลยต้องลุยอย่างเดียวนะโอกาสต่างๆจะเข้ามาจากความพยายามของเรานะครับยิ่งมีความพยายามมากเท่าไหร่ความสำเร็จก็ใหญ่โตไปตามความพยายามกันเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นในเดือนนี้การเงินก็ชื่นใจได้นะครับ เรื่องของการลงทุนเนี่ยนะครับในเดือนนี้มีความโดดเด่นนะครับสมปรารถนานะการลงทุนในหุ้นนะสามารถลงทุนได้ทั้งระยะสั้นระยะยาวให้เลือกลงทุนกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์กลุ่มพลังงานกลุ่มโลจิสติกนะครับกลุ่มการแพทย์และเทคโนโลยีการแพทย์นะครับจะทำกำไรได้ดีนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับใครที่อยากจะลงสกุลเงินดิจิตอลนะครับให้เลือกสกุลเงินจีนรัสเซียเป็นหลักเลยนะครับเป็นสกุลเงินที่มีชื่อเสียงหรือมีอายุมานานนะจะช่วยทำกำไรได้ดีนะการลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์สร้างแบรนด์ธุรกิจส่วนตัวนะให้เลือกธุรกิจความงามของสวยงามหรือเครื่องประดับนะครับจะทำกำไรได้ดีในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับ ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะสิ่งที่อาจารย์ดูให้นี้เรียกว่าเป็นดูแบบลัคนานะครับเพราะลัคนาเนี่ยมีความแตกต่างจากราศีนะราศีจะใช้แค่วันที่กับเดือนนะครับแต่ลัคนาเนี่ยจะใช้ถึง5เรื่องเลยนะคือวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดการผูกลัคนาเนี่ยนะครับมันจะมีความแม่นยำกว่าการดูราศีเนี่ยนะการดูแบบลัคนาก็แม่นยำถึง 90% ขึ้นไปนะการดูราศีอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีความแม่นยำเพียงแค่ 10% นะต้องเลือกให้ถูกใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับพิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะบอกวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดเดี๋ยวแอดมินเจ้าหน้าที่จะไปตอบให้นะครับว่าลัคนาเป็นอะไรจะได้มาดูรายการได้สนุกสนานมากขึ้นและถูกต้องแม่นยำนะไม่งั้นเดี๋ยวดูผิดแล้วจะรู้สึกโอ๊ยทำไมมันไม่แม่นเลยนะอาจารย์เคยมีประสบการณ์นะครับผิดพลาดมาแล้วอาจารย์เกิด31พฤษภาก็นึกว่าต้องดูแค่ราศีพฤษภอย่างเดียวนะแต่พอผูกลัคนาปุ๊บกลายเป็นลัคนากันนะเนื้อดวงเรื่องราวมันคนละเรื่องเลยนะครับตรงนี้ท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนะอาจารย์ก็ให้เป็นความรู้เอาไว้นะครับแล้วก็มาเช็คลัคนากันให้ถูกต้องนะ
โฉลกขวัญถุงเรียกทรัพย์ โฉลกดีเป็นมงคล ถูกโฉลกเสริมวาสนาบารมี โฉลกมีความสำคัญต่อชีวิตตามหลักวิชาแต่โบราณ โฉลกขวัญถุงเรียกทรัพย์ ตรวจเช็คเลขธนบัตรขวัญถุง สีกระเป๋าเรียกทรัพย์ ธนาคารที่ถูกโฉลก ตรวจเช็คตามดวงชะตาอย่างละเอียด โฉลกดี โชคดีมีชัย ทำน้อยได้มาก เรียกทรัพย์บริบูรณ์ สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086-336-6390
ในเรื่องของการงานนะครับเดือนนี้เจ้าเรือนการงานคือดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์จะมีการย้ายราศีนะครับมาอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาพิจิกนะครับฉะนั้นพอย้ายเข้ามาหลังกลางเดือนธันวาเป็นต้นไปเนี่ยจะไปเป็นคู่สมพลนะกับดาวพระศุกร์นะไปเป็นคู่สมพลกับดาวพระศุกร์อีกนะครับซึ่งดาวพระศุกร์เนี่ยก็อยู่กันเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนการเงินฉะนั้นงานจะส่งผลต่อการเงินนะและก่อนที่จะได้เงินเนี่ยจะต้องพยายามต้องสู้ต้องลุยต้องบุกตะลุยนะกัดไม่ปล่อยเลยตั้งแต่ต้นเดือนเป็นต้นไปเลยนะครับใครมีดีลงานอะไรอยู่นะดีลค้าขายดีลเป็นนายหน้าขายที่เป็นล็อบบี้ชีสอะไรต่างๆนะคือ action ตั้งแต่ต้นเดือนเลยและจะสำเร็จสมปรารถนาได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะครับอันนี้โดดเด่นมากเลยนะใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับก็นำเสนอแนวคิดใหม่ๆวิธีใหม่ไอเดียใหม่แผน1แผน2แผน3แผน4เรียงไปอย่างนี้เลยแล้วกัดไม่ปล่อยเลยนะครับสำเร็จสมปรารถนาเลยนะครับพนักงานประจำนะครับก็ไม่ต้องท้อนำเสนอแผนเหมือนกันแผน1เจ้านายไม่ปลื้มใจแผน2ไม่ปลื้มใจวางแผนปีหน้ากันอย่างเงี้ยนะครับก็ทำเข้าไปพยายามเข้าไปหลังการเดือนนี่โดดเด่นมากนะครับถือว่าการงานก็จะ ฉายแววความโดดเด่นให้เราได้ชื่นใจกันเลยทีเดียวนะ ความรักนะครับคนมีคู่เนี่ยก็รักหวานชื่นกันดีนะเป็นพิเศษเลยงานเคลื่อนที่เดินหน้างานได้เงินอย่างเงี้ยนะครับความสุขในครอบครัวก็มากขึ้นนะส่วนคนไม่มีคู่นะครับท่านมีโอกาสพบเจอจากการดิวงานจากคนที่เคยประสานงานติดต่อประสานงานกันไปนะครับติดต่อไปติดต่อมาก็ spark กันขึ้นมาได้นะหรือใครที่อยากจะดูให้มันแม่นยำเป๊ะๆเพราะในคลิปแต่ละคลิปเนี่ยอาจารย์ดูด้วยดาวจรนะครับยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของทุกท่านนะครับถ้าใครอยากจะดูเป๊ะๆนะก็มาตรวจสุขภาพดวงประจำปี 2566 ได้เลยนะครับจะเป็นการเช็คดาวในชะตากำเนิดของทุกคนเลยว่ามันอยู่ยังไงมันจะเจอไหมคู่มันจะเจอไหมงานมันจะได้ลูกค้าไหมอันนี้จะตรวจแบบละเอียดยิบเลยนะครับดูว่าติดขัดอะไรเคราะห์กรรมมีอะไรแก้ไขยังไงตรวจกันละเอียดยิบนะใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาที่ Line @opendown หรือโทรมาที่ 0863366390 นะครับ ปี 2566 ดาวหลัก 4 ดวงที่เป็นภาพรวมของชีวิตทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีใหญ่ในทางโหราศาสตร์ทั้งดาวมฤตยูดาวราหูดาวเสาร์ดาวพฤหัสพร้อมเกิดเกณฑ์คาดที่อันตรายดวงคุณจะเป็นอย่างไรตรวจวิเคราะห์โฉลกมงคลเสริมดวงชะตาแก้ไขสิ่งที่ติดขัดขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตรวจสุขภาพดวงประจำปีแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม สนใจติดต่อ Line @opendown หรือโทรมาที่ 0863366390 สุขภาพนะครับระวังความเครียดนะครับโรคที่เกิดจากความเครียดความหงุดหงิดความกังวลนะเชื่อว่าบางคนเนี่ยจะมีความกังวลมากคิดมากคิดจนปวดหัวคิดจนอ่อนเพลียไปเลยอย่างเงี้ยก็ระวังสุขภาพเอาไว้นะครับออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอจะได้ผ่อนคลายนะ ปรับดวงเสริมชะตานะครับชาวลัคนาพิจิกเนี่ยถวายพัดลมหรือเครื่องปรับอากาศนะครับอุทิศบุญ358นะครับใครที่ไม่เข้าใจว่าเป็นอย่างไรก็ไปดูช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะกดที่ playlist นะครับธรรมะธรรมนิมิตดู EP ที่8นะครับและอันเนี้ยเป็นประจำเดือนธันวานะแต่ถ้าใครอยากจะทำให้มันปังเลยปี 2566 อาจารย์ทำคลิปไว้ให้แล้วด้วยนะครับเป็นคลิปปรับดวงเสริมชะตาตลอดทั้งปีเลยทุกลัคนาไปดูในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะได้นะครับเลขมงคลนะครับเตรียมให้เป็นความมงคลตลอดทั้งเดือนเลยนะส่วนใครที่อยากจะนำไปเสี่ยงโชค นะอาจารย์ก็แนะนำไปดูรายการโชคลาภในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะครับกดที่ playlist นะเสร็จแล้วก็เข้าไปที่หมวดโชคลาภจะมีรายการวิเคราะห์ดวงดาวนะรายการวงล้อเสี่ยงทายรายการโชคใหญ่เงินทับตัวนะดู3รายการนี้แล้วท่านสามารถนำไปเสี่ยงโชคได้เพราะมีหลายท่านที่มาติดตามรายการโชคลาภของอาจารย์นะปรากฏว่าโอ้โหมีโชคมีลาภถูกหลักแสนหลักล้านกันก็มีมาแล้วนะครับฉะนั้นใครที่ชอบเสี่ยงโชคสายเสี่ยงโชคก็ไปดูรายการเฉพาะเรื่องด้วยและก็นำตัวเลขตรงนี้ไป mix and match กันนะครับตัวเลขนะครับ9 3 4 7 5